คุณเคยคิดหรือไม่ว่าบนโลกใบนี้จะมีสิ่งมีชีวิตประหลาดตกหล่นจากการสำรวจของมนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิตที่พันธุกรรมผิดเพี้ยนจากการทดลองหรือผลจากกัมมันตรังสี จะรวมคลิปของสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ คลิปนี้ถูกบันทึกได้ในปี สองพันเจ็ด โดยกล้องวงจรปิดณทางหลวงเส้นหนึ่งในประเทศสหราชอาณาจักร สิ่งมีชีวิตปริศนานี้ได้วิ่งข้ามทางด่วนสี่เลน โดยใช้เวลาไม่ถึง ห้า วินาที และหากไม่สังเกตดีๆ มันอาจจะเป็นเพียงแค่กวาง หรือสุนัขที่วิ่งข้ามถนนเท่านั้น แต่เมื่อซูมภาพดูแล้ว แขนและขาของมันจะมีลักษณะที่ยาวเกือบจะสัมพันธ์กัน อีกทั้งยังวิ่งเหมือนกับเสือชีต้า ซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะมีสัตว์ป่าลักษณะนี้อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น หรือมันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตตกสำรวจที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรท่อใต้ดินของเมือง นับตั้งแต่นั้นมาสิ่งมีชีวิตปริศนานี้ก็ไม่เคยถูกพบเห็นในบริเวณนั้นอีกเลย ซากของสิ่งมีชีวิตปริศนานี้ถูกพบบริเวณชายฝั่งนิวยอร์กบีชในปี สองพันสิบสอง มันมีขนาดประมาณหนึ่งฟุต มีปากที่แหลม มีผิวหนังคล้ายแมวสฟิงซ์ ซึ่งชาวเน็ตหลายคนก็บอกกันว่ามันเป็นเพียงแค่ซากของแรคคูนเท่านั้นที่ถูกทิ้งลงทะเล แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านแรคคูนก็ได้ออกมาให้ความเห็นว่ามันไม่น่าจะใช่ซากของแรคคูนอย่างแน่นอน เนื่องจากมันมีขาที่ยาวเกินไป และกะโหลกที่ผิดปกติจากแรคคูนอยู่หลายกิโลเลยทีเดียว ไม่ว่ามันจะเป็นซากของสัตว์ชนิดใดก็ตาม หากนึกถึงตอนที่มันมีชีวิตแล้ว คงไม่มีใครกล้าเข้าใกล้มันอย่างแน่นอน คลิปนี้ได้ถูกบันทึกเอาไว้นานมากแล้ว โดยชายคนหนึ่งในประเทศไอซ์แลนด์ ในวันที่อากาศหนาวจัด จนน้ำในทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็ง จู่ๆก็มีบางอย่างกำลังว่ายอยู่เหนือผิวน้ำที่หนาวเย็นนั้น เมื่อดูชัดๆว่าสิ่งมีชีวิตปริศนานี้มีลักษณะเหมือนกับงูทะเล และมันมีขนาดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ฟุตเลยทีเดียว แต่ก็มีชาวเน็ตเจ้าเดิมมาให้ความเห็นเอาไว้ว่ามันเป็นเพียงขยะที่ลอยมาตามน้ำ หรือไม่ก็แค่อวนของชาวประมงเท่านั้น แต่เมื่อดูจากวิดีโอแล้ว การว่ายซิกแซกของมันนั้นเป็นการเคลื่อนที่คล้ายงูเสียมากกว่า แต่ด้วยคุณภาพกล้องที่ต่ำจนเกือบจะถึงนรก ทำให้ไม่มีใครสามารถ confirm อะไรได้ แม้แต่ตัวผู้ถ่ายเองก็ตาม เพราะอยู่ในระยะที่ไกลมาก อย่างไรก็ดี สิ่งมีชีวิตปริศนานี้ มีลักษณะคล้ายกับสัตว์ประหลาดในแม่น้ำ阿拉สกา ที่คนท้องถิ่นแถวนั้นร่ำลือกันว่ามันมีชีวิตอยู่จริง youtuber ชาวอังกฤษคนหนึ่ง ได้ตั้งกล้องถ่ายวิดีโอ เพื่อทดสอบว่าจักรยานของเขานั้นสามารถวิ่งเร็วได้สุดแค่ไหน แล้วจู่ๆก็มีสิ่งมีชีวิตประหลาดปรากฏขึ้น ห่างออกไปจากกล้องประมาณหนึ่งร้อยเมตร รูปร่างหน้าตาเหมือนกับ Slender Man ที่โลกอินเทอร์เน็ตหลายคนเชื่อกันว่ามันคือสิ่งลึกลับที่มีตัวตนอยู่จริง คือมีลักษณะคล้ายกับชายสวมชุดสูทสีดำ รูปร่างผอมสูง กำลังเดินอย่างเชื่องช้า และดูเหมือนว่า youtuber นักปั่นน่องเหล็กคนนี้ จะไม่รู้ตัวเลยว่ามี Slender Man มาเดินอยู่ข้างหลังเขา ไม่อย่างนั้นเขาคงปั่นไปโฉบเก็บภาพมาลงในช่อง สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำอย่างแน่นอน กว่าจะรู้ก็จนเมื่อเขาได้ตรวจสอบวิดีโอดูในช่วงเวลากลางคืน อย่างไรก็ตามเขาเลือกที่จะโพสต์ลง YouTube ทันที และไม่ว่าคลิปนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือเท็จ แต่ Slender Man ก็ยังคงเป็นสิ่งที่น่าหวาดกลัวของเด็กๆ ถึงขั้นว่ามีการนำไปทำเป็นภาพยนตร์มาแล้วมากมายหลายครั้ง ในคืนหนึ่ง ขณะที่ใครบางคนกำลังขับรถผ่านทุ่งหญ้า จู่ๆเขาก็หยุดรถกระทันหัน และทันใดนั้นเองก็มีสิ่งมีชีวิตประหลาด รูปร่างคล้ายมนุษย์ สูงประมาณสองเมตร แต่กำลังคลานผ่านทุ่งหญ้า มันได้หันมามองที่รถของเขา ก่อนจะคลานหายไปอย่างลึกลับ นี่อาจเป็นเอเลี่ยนที่ได้รับบาดเจ็บ หรือเป็นแค่คนที่สวมชุดเท่านั้น ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม สิ่งที่เป็นข้อคิดที่ดีของคลิปนี้ คือการถอยออกมาจากสิ่งที่คุณไม่แน่ใจ และไม่ยอมลงจากรถเป็นอย่างเด็ดขาด สัตว์ประหลาดตนนี้มีคลิปฮือฮามากในอินเทอร์เน็ต แต่นี่คือวิดีโอที่ถ่ายโดยสำนักงานการจัดการที่ดินแห่ง阿拉斯ก้า พวกเขาได้พบว่ามีสิ่งมีชีวิตประหลาดกำลังว่ายน้ำอยู่ในน่านน้ำเย็นของ阿拉斯ก้านี้ สิ่งนี้มีลักษณะคล้ายงูยักษ์ บางคนก็บอกว่ามันอาจไม่ได้เคลื่อนไหวจริงๆ อาจเป็นเชือกลอยมากับน้ำก็เป็นได้ แต่โดยลักษณะแล้วมันมีการว่ายน้ำที่เหมือนกับงูที่เคลื่อนไหวบนพื้นดินเสียมากกว่า ถึงเราจะไม่ได้เห็นหน้าตาของมันชัดเจน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ได้มีชีวิตอยู่จริง คงต้องรอให้ธรรมชาติและเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กันต่อไป เหมือนที่วันหนึ่งโลกเพิ่งได้รู้กันว่าโลกใบนี้ไม่ได้แบนอย่างที่คิด และแบคทีเรียที่เรามองไม่เห็นนั้นก็มีชีวิตอยู่จริงในอากาศ หรือแม้แต่ปลาโบราณที่คิดว่าสาบสูญไปนานแล้วแต่พวกมันก็ยังมีชีวิตอยู่จริงในที่ไหนสักแห่งที่ห่างไกลจากมนุษย์ เจ้าสิ่งมีชีวิตประหลาดตัวนี้ถูกพบในมอนเทอรีเม็กซิโก ซึ่งมีพยานหลายคนที่เห็นมันและกลายเป็นข่าวดังในประเทศเลยทีเดียว สัตว์ประหลาดตัวนี้มีนิสัยก้าวร้าวและถ้าดูจากไกลๆแล้วมีลักษณะเหมือนเหยี่ยว แต่เมื่อดูใกล้ๆมันดูต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เพราะปากของมันนั้นมีลักษณะคล้ายกบหรือไม่ก็กิ้งก่า ซึ่งไม่เคยพบเห็นในสัตว์ปีกชนิดไหนมาก่อน นี่อาจเป็นสายพันธุ์กิ้งก่าที่มีปีกลักษณะเหมือนนก หรือไม่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตตกสำรวจอย่างแท้จริง คืนหนึ่งในป่าประเทศรัสเซียท่ามกลางหิมะที่ปกคลุมอย่างหนาทึบ เจ้าหน้าที่ตำรวจชาวรัสเซียสองคนได้ขับรถตรวจพื้นที่ตามปกติ แต่ทันใดนั้นระหว่างที่พวกเขาต้องผ่านถนนช่วงหนึ่งเพื่อจะมุ่งไปสู่ชุมชน ก็มีสิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดใหญ่เดินตัดหน้ารถของพวกเขาไปและหายไปในความมืด เจ้าสิ่งมีชีวิตปริศนานี้มีรูปร่างเหมือนมนุษย์เยติอย่างมากเพราะมันมีรูปร่างสูงใหญ่มีแขนที่ยาวเกือบถึงพื้น มีขนสีขาวปกคลุมไปทั่วตัว ชาวเน็ตเช่นเดิมได้กล่าวเอาไว้ว่ามันอาจจะเป็นแค่คนที่ใส่ชุดสัตว์ประหลาดเท่านั้น แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสองนายคงไม่คิดแบบนั้น โดยเฉพาะคนท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ใกล้ป่าไม่เว้นแม้แต่ในบ้านของเราก็มักจะพบเห็นกับสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่เล่าให้ใครฟังก็คงไม่มีใครเชื่อ คลิปวิดีโอนี้ถูกบันทึกได้ในปี สองพันสิบห้า ในรัฐหนึ่งของเม็กซิโก เมื่อเจ้าของบ้านหลังนี้ได้ยินเสียงประหลาดดังอยู่รอบๆบ้านของเขา เขาได้คว้ากล้องมือถือก่อนที่จะวิ่งออกไปที่สวนหลังบ้านด้วยความสงสัยว่ามันคืออะไรกันแน่ และในขณะที่เขากำลังถ่ายวิดีโอนั้น ทันใดก็มีเสียงดังจากข้างบนหลังคา ทำให้เขาหันกล้องไปตามเสียงนั้นในทันที และนี่คือสิ่งที่เขาบันทึกเอาไว้ได้ สิ่งมีชีวิตปริศนานี้มีลักษณะคล้ายมนุษย์ แต่ก็มีแขนและขาที่ยาวเหยียด มีคอที่ยาว มีดวงตาที่ใหญ่โต จะว่าไปก็เหมือนเอเลี่ยนเสียมากกว่าสัตว์หรือมนุษย์ แต่นี่ก็อาจเป็น ซี จี ของชาวเม็กซิโกที่ทำขึ้น แต่ถ้าเป็นคุณเองล่ะครับ ถ้าได้พบเห็นกับเจ้าสิ่งนี้และถ่ายภาพมันเอาไว้ได้ พวกคุณจะอธิบายอย่างไรให้คนอื่นได้เชื่อในสิ่งที่คุณเห็น คลิปลับนี้ถูกถ่ายโดยนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันที่กำลังเยี่ยมชมสวนสัตว์แห่งหนึ่งในประเทศโรมาเนีย หลังจากเขาได้ยินมาว่าบังเอิญจับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่สวนสัตว์อื่นไม่มีทางที่จะมีเป็นอย่างแน่ แต่ราคาค่าเข้าก็แพงเอาเรื่องสำหรับการเยี่ยมชมเจ้าสิ่งนี้ อีกทั้งยังห้ามถ่ายภาพหรือวิดีโอเป็นอันขาด แน่นอนว่าเขายอมเสียเงินเพื่อจะแอบเอากล้องเข้าไปด้วย และเมื่อเขาเดินมาถึงจุดที่มีผู้คนมุงอยู่นั้น นี่คือสิ่งที่เขาได้ถ่ายเอาไว้ ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตปริศนาที่มีลักษณะแปลกกว่าสิ่งมีชีวิตใดๆ คือมันมีผิวสีขาว มีดวงตาสีดำ และมีปากที่กว้างมาก มันส่งเสียงออกมาอย่างน่ากลัว และพุ่งเข้ามาที่กรง คล้ายกับถูกทรมานมานานมาก และไม่ชินกับการถูกมนุษย์จ้องมอง ซึ่งประเทศโรมาเนียนี้ก็มีพื้นที่ที่มีป่าอยู่มาก ใครจะไปรู้ว่าที่แห่งนั้นจะมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง ที่นี่บราซิล และเป็นป่าแห่งหนึ่งที่มีวัยรุ่นกำลังเล่นน้ำ แต่ทันใดนั้นคนที่ถือกล้องอยู่ก็เห็นอะไรบางอย่างยืนอยู่ข้างหลังพวกเขา คลิปนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองสังเกตที่ถ้ำด้านซ้ายมือให้ดี ว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตปริศนานี้แอบอยู่ข้างหลังพวกเขาและหลบเข้าไปหลังพุ่มไม้ก่อนที่ชายในคลิปจะหันมาเจอมันพอดี ขณะที่ชายคนหนึ่งกำลังจ้องมองด้วยความสงสัย มันก็ได้กระโดดออกมาและวิ่งหนีไปในราวป่า ทำให้พวกเขาหวาดกลัวและรีบหนีออกมาจากตรงนั้นทันที มันดูไม่เหมือนสัตว์ป่าทั่วไป ซึ่งเมื่อซูมดูแล้ว มันมีขาและรูปร่างที่เหมือนกับคนเป็นอย่างมาก แต่เนื่องจากวิดีโอนี้มีความชัดที่ต่ำมาก ทำให้ไม่มีใครสามารถบอกได้เลยว่า เจ้าสิ่งมีชีวิตนี้คืออะไรกันแน่แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ